สวัสดีตอนเช้าค่ะ จากอเมริกานะคะ ข้อดีของการมาช่วงคริสต์มาสนั่นก็คือเราจะได้เห็นการตกแต่งของสถานที่ต่างๆนะคะ เอลเฟรสอาเล่นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าซึ่งมีอายุถึง 300 ปีด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องเกดอยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียค่ะ รัฐเพนซิลเวเนียนะคะ เมื่อวานนั่งเครื่องมาเหนื่อยเลยค่ะ แล้วก็พอลงที่ JFK นิวยอร์กนะคะ ก็ขับรถมาที่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาค้างคืนที่นี่นะคะ 1 คืนค่ะ ตอนนี้ที่อเมริกาเป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ ก็น้องเกดมีหน้าที่ที่จะต้องสำรวจที่เที่ยวให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ก่อนอื่นน้องเกดต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ค่ะที่เรามานะคะ เราจะไป survey ในเส้นทางไหนบ้างนะคะ ก็คือเราลงเครื่องที่นิวยอร์กนะคะ ก็คือสนามบิน JFK ค่ะ แล้วจากนั้นก็คือจะมาเมืองฟิลาเดลเฟียค่ะ รัฐเพนซิลเวเนียนะคะ จากนั้นก็คือจะลงไปต่อที่วอชิงตันดีซีค่ะ จากนั้นวอชิงตันดีซีเสร็จก็คือจะวิ่งไปที่ไนแองการาฟอลค่ะ ไนแองการาฟอลเสร็จปุ๊บ จากนั้นก็คือจะวิ่งเข้าบอสตันแล้วก็กลับมานิวยอร์กค่ะ จะวิ่งเป็นวงกลมนะคะ โดยลงข้างล่างก่อนแล้วก็วนขึ้นไปค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่หน้าโรงแรมน้องเกดนะคะ ก็ทุกท่านจะเห็นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็น winter นะคะ ดังนั้นใบไม้จะร่วงหมดเลย โรงแรมที่เราพักชื่อว่า Renaissance Hotel นะคะ ซึ่งตัวโรงแรมจะไม่มีที่จอดค่ะ ดังนั้นก็คือเราต้องไปจอดที่ Public Parking นะคะ แล้วก็มีอาคารเก่าแก่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้น้องเกดจะพาชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกท่านรู้จักประวัติของเมืองฟิลาเดลเฟียก่อนนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ฟิลาเดลเฟียเนี่ยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่วอชิงตันดีซีค่ะ จากที่เห็นฟิลาเดลเฟียนะคะ จะมีตึกเก่าเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นจริงๆฟิลาเดลเฟียนะคะ จะเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างที่จะมากมายค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ จุดแรกที่น้องเกดจะพาไปก็คือเป็น Liberty Bell นะคะ ก็คือเป็นระฆังประกาศอิสรภาพค่ะ เดิมอเมริกาตกอยู่ในอาณานิคมของสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็คือเมื่อปี 1776 ค่ะ ทางสหรัฐอเมริกาได้ประกาศอิสรภาพนะคะ ดังนั้นก็คือจะมีระฆังตัวนี้ค่ะ เป็นระฆังเสรีภาพนะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปชมด้วยกันนะคะ เมื่อสักครู่น้องเกดดูที่ Liberty Bell อะค่ะ ระฆังประกาศอิสรภาพ แต่ผลที่ได้ก็คือว่าตอนนี้ยังปิดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ดังนั้นระหว่างนี้เราก็เลยเดินไปที่ City Hall ก่อนนะคะ ในที่สุดนะคะ น้องเกดก็พาทุกท่านเดินมาถึงต้องบอกว่าเดินนะคะ มาถึง City Hall ค่ะศาลาว่าการนะคะ อันนี้น้องเกดเดินมาอีกฝั่งนะคะ ของ City Hall นะคะ ฝั่งนี้ก็สวยงามมากค่ะ แล้วก็แต่ละด้านนะคะ จะมีเหมือนรูปปั้นของบุคคลสำคัญนะคะ ข้อดีของการมาช่วงคริสต์มาสนั่นก็คือ เราจะได้เห็นการตกแต่งของสถานที่ต่างๆนะคะ สวยงาม แต่ข้อเสียก็คือหลายๆสถานที่ก็ปิดให้บริการค่ะ อันนี้คือข้อเสียเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นรูปปั้น ชื่อว่าเรโนนะคะค่ะ แล้วก็ด้านนี้มีอีกหนึ่งอาคาร น้องเกดไม่แน่ใจว่าคืออาคารอะไรแต่ติดกันน่าจะเป็นโบสถ์ค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวยังไงน้องเกดพาไปชมนะคะ ตรงนี้ก็เจอรูปปั้นนะคะของบุคคลสำคัญอีก2ท่านเหมือนกันตรงนี้นะคะ ตึกนี้ที่น้องเกดบอกนะคะ มีชื่อตึกว่า Masonic Temple นะคะ ซึ่งเข้าใจว่าก็คือน่าจะเป็น church เป็นโบสถ์นะคะ โอ้ ฝั่งนู้นก็มีรูปปั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น center เป็นศูนย์กลางเลยค่ะ ของเมืองฟิลาเดลเฟีย อันนี้อีกหนึ่งรูปปั้นนะคะ มีชื่อว่า Government of the People ค่ะ ก็คือรัฐบาลเพื่อประชาชนนะคะ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองฟิลาเดลเฟียค่ะ และแล้วนะคะ น้องเกดก็พาทุกท่านมาถึงที่ต้องเรียกว่าเป็นหมู่บ้านนะคะ Elfreth's Alley นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าของที่เมืองฟิลาเดลเฟียค่ะ ซึ่งมีอายุถึง 300 ปีด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงด้านหลังน้องเกดนะคะ เดี๋ยวเดินไปกับน้องเกดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทางเข้านะคะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านเก่าแก่แห่งหนึ่งของที่อเมริกาเลยนะคะ และณปัจจุบันบ้านเหล่านี้ก็ยังมีคนที่อยู่อาศัยอยู่จริงๆนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ และช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสด้วย ดังนั้นแต่ละหลังก็คือจะตกแต่งสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ นอกจากตอนนี้จะเป็นบ้านที่พักอาศัยแล้วอะค่ะ ที่น้องเกดเห็นก็คือเขาจะมีช็อปต่างๆที่เปิดด้วยนะคะ แต่เห็นว่าเปิดน่าจะเปิดประมาณเที่ยง แล้วก็วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือเปล่า และน้องเกดก็พาทุกท่านนะคะ กลับมาที่ ฟิลาเดลเฟียนะคะ Independence Hall อยู่ด้านหลังน้องเกดนะคะ แล้วก็ Liberty Bell นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่า เพราะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวยังไง อันนี้ชมภาพบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วค่ะ เดิมน้องเกดมาแถวนี้ประมาณ 8 โมงเช้า เหมือนทั้งเมืองมีนักท่องเที่ยวแค่2ท่านนะคะ ก็คือของน้องเกดแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีคนมาเยอะหน่อยแล้วค่ะ แต่คาดว่าเขาน่าจะปิดไม่ได้ให้เข้าไปถ่ายรูปนะคะ อันนี้ Liberty Bell นะคะ
自由周报的旗帜位于圣经，
ก็คือเขาบอกว่าช่วงวันหยุดเนี่ยคนจะมาต่อคิวถ่ายรูปกันเยอะมากเลย
用于纪念宾夕法尼亚之人
แต่ที่บอกว่าวันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะคะ
享有的宗教和政治自由。
โอเค
上面写着：向。
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ Independence Hall นะคะ หอประกาศ อิสรภาพนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ One Day Trip นะคะ ที่เมืองฟิลาเดลเฟียค่ะ เมืองหลวงเก่านะคะของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ถ้าถามน้องเกดว่าเมืองนี้น่าเที่ยวไหม บอกได้เลยค่ะว่าน่าเที่ยวมากเลยค่ะ เพราะด้วยสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ จะมีความเป็นกึ่งๆอเมริกาแล้วก็กึ่งๆยุโรปนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่ของประเทศแห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้น้องเกดพาไปหลายที่เลย หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่ต่อไปที่น้องเกดจะพาไป นั่นก็คือวอชิงตันดีซีค่ะ จากตรงนี้ไปเราจะขับรถใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ ยังไงรอติดตามนะคะ ว่าน้องเกดจะพาไปเที่ยวไหนที่วอชิงตันดีซีนะคะ เดินทางมาถึงวอชิงตันดีซีนะคะ ของประเทศนี้เลยนะคะ ยิ่งใหญ่สมกับเป็น National Capital จริงๆค่ะ เข้ามาในนี้นะคะ ก็คืออนุสรณ์สถานวอชิงตันค่ะ